ถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้ไปทางขวาอ๋อพี่ตุ้ยต้องจำรายละเอียดต่างๆวันที่หนึ่ง
ข้างหลังตุ้ยเต้น
อยู่รถให้ยูนิคอร์นยูนิคอร์นมีนะแต่ว่าเราไม่ได้พบบ่อยวันที่สี่ สามแยกมาราธอนห้ามหยุดวิ่งแน่นอนครับอันนี้รู้มาดูทำทางเอ้าโอ้ยทำสะพานใหม่ด้วยเอ้า โอ้ยมาเร็วซะด้วย เสียงอะไรข้างหลัง จะเฉยมา ฮะฮะจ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 ะลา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  กูตกน้ำตาย มันมีช้างเหรอรู้นะ อุ้ย อย่า อ้าวจบแล้ว easy ครับ